เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 ณ พระที่นั่งไกรสรสีหราช ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี คุณประยูร ศิริวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคุณสุวจี สิริปัญโญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อาจารย์ดร.สมชาย วชิระปัญญาวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิจัย อาจารย์วันวิสาปั้นคุ้ม รองผู้อำนวยการศูนย์ภาษา และหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ คุณลาลีวัน กาญจนะจารี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมด้วยเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศและสื่อมวลชนต่างประเทศประจำประเทศไทย ในโอกาสเยือนจังหวัดลพบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเยี่ยมพื้นที่และศึกษาความสำคัญของทั้งสองจังหวัดที่มีต่อประวัติศาสตร์การทูตไทย การเปิดรับการมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศและชาวต่างชาติ ตลอดจนการพัฒนาทางสังคมและวัฒนธรรมของทั้งสองจังหวัด ในฐานะสังคมพหุวัฒนธรรม โอกาสนี้อาจารย์ดร.สมชาย วชิระปัญญาวงศ์และอาจารย์วันวิสาปั้นคุ้ม ได้รับเกียรติให้เป็นผู้บรรยายภาคภาษาต่างประเทศ ในการร่วมต้อนรับคณะทูตและสื่อต่างประเทศประจำประเทศไทย